สวัสดีค่ะ หนูแหม่มจิตตาวดีชุติมันตานนท์ค่ะ ประธานกองประกวดธิดาช้างไทยแลนด์ แม่เป็นรองราชินีช้างอันดับหนึ่งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม่ก็จะมีอีเวนต์ มีถ่ายหนัง ถ่ายละคร ถ่ายโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์หลายตัว แล้วก็เล่นหนังเรื่องธิดาช้าง จะเป็นปีแรกที่เป็น หก ภูมิภาคทั่วประเทศ เราจะเฟ้นสาวงามแต่ละภูมิภาค ภาคละ สอง สาย คือสาย A กับสาย B สองจังหวัดเข้ามารวมกันที่โคราช เป็นธิดาช้างไทยแลนด์ คนจะถามเข้ามาเยอะว่าธิดาช้างเนี่ยทำไมเป็นการประกวดที่เอาผู้หญิงกับกระเทยมารวมกัน เราก็จะบอกว่าของเราเนี่ยเป็นหัวใจดวงเดียวกัน เราคือผู้หญิงเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญเรามีอุดมการณ์เดียวกัน อนุรักษ์ช้างนั่นเอง กองประกวดของเราเนี่ยอยู่ภายใต้คอนเซปต์รักช้าง รักไทย รักโลก น้องๆจะดราม่ากันเยอะมากว่าบูลลี่หรือเปล่า เรื่องธิดาช้าง คือเวทีของเราเป็นเวทีที่เป็นสื่อกลางในการอนุรักษ์ช้าง ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม ช่วยเหลือสังคม เป็นนางงามจิตอาสา อย่างเช่นเราช่วยน้ำท่วม ช่วยน้องช้าง เราช่วยโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ เราได้ทำกิจกรรมในการที่เราร่วมบริจาคเงิน เป็นเงินที่เราได้รับบริจาคมาด้วย แล้วก็เป็นรายได้ที่เราทำกิจกรรมน้องช้าง ก็คือลูกช้างของแม่นะ ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้แบ่งรายได้ตรงนี้ให้กับน้องช้างคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็อีกหลายหน่วยงาน เราพอที่จะสนับสนุนได้ เราก็โอนเงินสนับสนุนให้มูลนิธิแต่ละมูลนิธิค่ะ น้องช้างพาช้างคืนถิ่น ช่วยเหลือช้างที่บาดเจ็บ ช้างที่หิวโหยนะคะ ช้างเล่ร่อนเนี่ย เราก็เป็นโครงการที่พาช้างกลับบ้าน ปีนี้เป็นปีที่สี่ค่ะ เรามีผู้สนับสนุนหลักของเราคือ เดอะมอลล์ นครราชสีมา เป็นผู้จัดร่วมกัน เพราะว่าเรามีอุดมการณ์เหมือนกัน คุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยจะมีน้ำหนัก แปดสิบ กิโลขึ้นไป เป็นสาวประเภทสอง หรือว่าสาวแท้อย่างเรา แต่ขอให้มีน้ำหนัก แปดสิบ กิโลเท่านั้น อายุก็ไม่จำกัด โอ้ยได้หมด เข้ามาเลย ยินดีต้อนรับจ้า ยินดีต้อนรับ ให้ทุกคนทำเต็มที่ ถือซะว่าเวทีนี้น่ะ คือครอบครัว มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน สนุกสนานการทำกิจกรรมร่วมกัน